เมื่อวานไปก็ได้ขึ้นโพเดียมเนาะทุกคนธนดลนางก็เข้าไปแสดงความดีใจกับเพื่อนนะทุกคนดูคำว่าครับยินดีด้วยครับดูคำว่าครับจ้ะ ไม่ใช่ครับนะคะไม่ใช่บักหำนะคะ ไม่ใช่อีนางอีหลานะครับดีใจด้วยครับ จ้า อะไรก่อนเอออยาก พูดถึงเนาะคำว่าครับนี่อยากเห็นหน้าเลยว่า น่ารักอืมดีใจด้วยครับได้ขึ้นโพเดียมไงเพื่อนได้ขึ้นโพเดียมจ้า ได้ที่หนึ่งเด้อดีใจกับเธอแล้วได้ใดบุ๋มชอบอะไรนะแม่ ทำอะไรให้หนูหน่อยจะทำพัดให้แม่ทำพัดให้แม่เบสทำพัดให้ จะลำพัดขึ้นโพเดียมอ่ะ ลืมตัวอืมนี่ไงจะลำพัดขึ้นโพเดียมลืมตัวจ้า จะเป็นสาวหนูจะเป็นสาวลืมตัวทุกคนคนอะไร แต่ชอบธนดลน่ะ ถ้าธนดลเห็นเนี้ยแซวเลยนะเนี่ย แซวเลยนะเนี่ย ทำพาร์ทขึ้นโพเดียมจ้าลูกสาวฉัน อืม ไม่ ไม่ได้อยู่สุขเลยค่ะเป็นหัวหน้าแก๊งอ่ะอ่ะดูสิสาวกว่าใครอ่ะออกสาวกว่าใครอ่ะ เนอะน่ารักอ่ะชอบคำว่าครับดีใจด้วยครับ
นะครับ
เป๋หนีครับหมายเลขยี่สิบ
เออถึงก็เป๋ตามครับ
การันหนีครับ
ถ้ามีใครจับภาพ super slow ไว้ได้หน้าเดียวกันเลยอะ
reaction ดี
ครับ
เอาขึ้นมานำเลยแบบนี้
ทันนะฮะนำครับนำครับแบบนี้นำแน่นอน
ขึ้นมานำอ่ะ ขึ้นมานำครับหมายเลขยี่สิบการันสุภพงศ์ครับ รถหมายเลขสิบสี่ยังไม่ขยับครับเพิ่งมาเปลี่ยนยางหลัง
แบบนี้จะได้
จากกี่วิ จากกี่วิครับ
ผู้นำเปลี่ยนอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับ
กลับมานำได้อีกครั้งหนึ่งครับโตต้ากาซูเรซซิ่งหมายเลข
โอ้โห สาม ใช่ แล้วจบโลครับ ออกไปจะไล่ได้แค่ไหน ตอนนี้การสุภพงศ์นะครับ เอฟอยู่นาทีห้าสิบเอ็ดจุดหก ไม่เป็นโอ้โห ตอนนี้ครับ ตรงนี้นิดนึง โอ้ไปโค้งสามแล้วอ่ะ มาสลิปยังไม่ออกจากพิษเลย นะครับเป็นฟ้าเลยนะครับ เอาละ
สี่จุดหนึ่งครับก้าวออกมาในพิทเท้า
หนักอยู่นะ ยาวเลยนะ
ใช่
เกินเกินสามสิบ
เกิน
ผมว่าน่าจะมีสักสี่สิบห้าสิบอ่ะ โดนเยอะ อ่ะเดี๋ยวรอดูตัวเลขครับ
แม่ทำพัดให้หนูหน่อย
อ่ะสองสอง เอาใหม่เอาใหม่ โบนัสเรียงลำดับ เอาเร็ว take take เร็วเข้าแถว เออ ได้ได้ โบนัส สรุปไปไปทำสาวสุดเลย สรุปไปไปลำซ้อนซ้อนเงี้ยวสาวสุดเลยงง เออ